วันนี้เราหยิบโน้ตบุ๊ก Predator มารีวิวให้ดูกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Acer เราจะรีวิวพวก Nitro อะไรอย่างนี้บ่อยมากกว่า แต่จริงๆแล้วนะ Predator เนี่ยมันก็เป็นเหมือนอีกแบรนด์หนึ่งของ Acer เลยเขาไม่ได้โฆษณาว่าเป็น Acer นะมันไม่ได้มีคำไหนที่เขียนว่า Acer นะมีหมดใต้เครื่อง ก็ไม่มีนะ ก็เป็น Predator หมดเลยนะครับ เพียงแค่ว่ามีสติ๊กเกอร์ Void ของ Acer มาเท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่าไอ้ Predator เนี่ยเป็นแบรนด์ gaming ระดับบนที่สมัยก่อนราคามันก็ ตกใจเหมือนกันนะครับ สมัยนี้มันก็ยังตกใจกว่า Nitro นะ แต่ว่ามันก็จับต้องได้มากขึ้น อย่างเช่นตัวนี้ Helios NEO16 เนี่ยมันอยู่ประมาณ 50,000 นิด ๆ เท่านั้นนะครับ กับตัวสเปคที่เป็นตัว i9 นะครับแต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสว่าต้องเป็น i9 เนี่ย มันมีในงบประมาณ 30,000 กว่าบาทด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้คุณซื้อ Predator ได้ประมาณ 30,000 กลางๆ แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการภาพลักษณ์นะ ส่วนที่เหลือก็แตกต่างกันไปตามสเปคนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นตัว i9 นะครับ รหัสจะแตกต่างกันนะ ตัวนี้รหัสก็คือ PHN16-71-921N ถ้าคุณอยากได้สเปคที่ผมพูดถึงในวันนี้ คุณจะต้องไปหารหัสนี้ที่ราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า body ที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้มีหลายสเปคนะ คุณสามารถเข้าไปดูที่เว็บ Acer ได้เลยนะครับ แตกต่างกันแค่สเปคภายในแล้วก็รายละเอียดทางเทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคือดีไซน์ Predator เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดูดุดันขึ้นมามากกว่าตัว Nitro อีกระดับหนึ่งในเรื่องของงานประกอบอะไรต่างๆ ก็จะดูดีกว่านะครับ อันนี้ฝาหลังก็เป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะนะครับ รอยนิ้วมือขึ้นง่ายไหมมันไม่ได้ง่าย แต่ว่าถ้ามือคุณเปียกเนี่ยมันก็เป็นคราบขึ้นง่าย แต่การทำความสะอาดก็ทำได้ง่าย เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ texture เนี่ยมันเป็น texture ที่ค่อนข้างเงานะครับ มีโลโก้ Predator อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็มีการยิงเป็นรหัสอะไรเนี่ย 987456321 อะไรต่างๆ เป็นตัวเลขอะไรตรงนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าถามมองยากไหมมองยากนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นการยิงเลเซอร์สีดำเงากว่าบน texture สีดำเงากึ่งด้านนั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีตารางอะไรต่างๆ ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูความเป็นเกมเมอร์มากขึ้นนะครับ งานประกอบเป็นยังไงฮะ อย่างแรกก็นี่เลย จอมี flex ได้เล็กน้อยแต่ก็เป็นปกตินะครับ ไม่ได้ถือว่า flex เยอะหรือว่ายวบอะไร การเปิดก็เปิดมือเดียวได้ตามสไตล์ gaming notebook น้ำหนักฝาพับถือว่าทำได้ดีและลื่นไหลดี นิ้วเดียวก็ไม่มีการติดขัดอะไรแต่อย่างใด การพับองศาจอพับได้ประมาณนี้นะครับ ก็ยืนเล่นพอได้นะ แต่ว่านั่งบนตักถึงแม้ทำได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่า Gaming Notebook มีการปล่อยความร้อนออกมาค่อนข้างสูง ยิ่ง CPU i9 เนี่ยมันก็เป็น CPU Gaming 55 วัตต์ด้วยนะ อย่างตัวที่ผมได้มาก็เลยวางบนตักอาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนอื่นน้ำหนักของเขานะครับก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่นะก็ถือว่าพกพาได้แต่ว่ายังเป็น Gaming Notebook อะก็คือ 2.6 กิโลกรัมมือเดียวได้สะพายไหล่ไม่ไหวนะครับ อีกเรื่องต้องคิดเลยก็คืออะแดปเตอร์ของเขาครับ เนี่ยคุณลองดูนะครับอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ย 330 วัตต์น้ำหนักเนี่ยประมาณ 1 กิโลได้นะครับ อันนี้ก็แปลว่าคุณพก 1.6 แล้วก็ต้องพกไอตัวนี้เข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ภายในโน้ตบุ๊ก gaming อย่าหวังมากนะครับ จากที่ลองใช้งานมานะตัวนี้ด้วยความที่แบตภายในมันเยอะแล้วนะ 90 วัตต์ hour นะครับเคลมมา 8 ชั่วโมง แต่ใช้งานจริงๆนะครับได้ประมาณแบบ 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับในกรณีที่เปิดโหมด balance นะแต่ถ้าคุณไปเปิดโหมดแบบว่า GPU แบบการ์ดจอแยก only เนี่ย แย่กว่านั้นอีกนะครับ ไม่แนะนำให้พกตัวเปล่า โดยที่ไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จ แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ชาร์จ PD ได้เลยไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมายนะครับ ข้ามไปเดี๋ยวต่อมาเรากลับมาดูรายละเอียดอื่นๆบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจอเนี่ยตามชื่อรุ่นว่า Helios 16 นะครับก็เป็นจอขนาด 16 นิ้ว โดยที่ตัวนี้มันก็จะเป็น 16:10 ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้ามันเป็น 16:9 เนี่ยมันก็จะเป็น 15.6 นิ้วนะครับ แต่พอตัวนี้มันเป็น 16:10 นะครับ ก็จะเป็นจอที่มีความสูงมากกว่า ซึ่งความสูงตรงนี้ก็แน่นอนว่าทำให้การทำงานอะไรต่างๆเนี่ยสบายมากขึ้นนะครับ เวลาคุณแบบดูตัดต่อเนี่ยก็อาจจะเห็นพื้นที่ในการ preview มากขึ้นไทม์ไลน์ด้านล่างเท่าเดิมนะครับ ยุคนี้ 16:10 เนี่ยมันเป็นมาตรฐานใหม่แล้วนะครับ 16:9 ก็อาจจะเหมือนค่อยๆ fade ออกไป แต่นี้แล้วแต่คนชอบครับ และสเปคภายในของจอเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันอีกนะครับ โดยที่รุ่นราคาประหยัดลงมาหน่อยก็อาจจะเป็น Full HD แต่เป็น Full HD 1920คูณ1200 นะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น 2K นะครับ เป็น 2560คูณ1600 นะครับ เป็น 2K แบบ 16:10 ก็คือไม่ใช่คูณ 140 แล้วเป็นคูณ 1600 refresh rate นะครับ 165 Hz นะครับ ก็เป็น refresh rate ที่สูงนะสำหรับจอ 2K ไม่ได้สูงที่สุดแต่ก็แน่นอนนะครับว่ามันลื่นไหลใช้งานได้ดีแล้วนะครับ เวลาเล่นเกมก็โอเค e-sport title 115 Hz ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้ใช้ประโยชน์เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันลื่นไหล 60 Hz อยู่อีก 100 เฮิร์ตซ์อะว่างั้นเลยนะครับ ต่อมาฮะในเรื่องความสว่างเป็นยังไง เอาอยู่ไหม outdoor ผมว่าตัวนี้เอาอยู่สบายๆนะครับ เพราะว่านี่มันสามารถชนะไฟสตูดิโอผมได้แบบเหลือเฟือเลยนะครับ ก็ตามฉบับของโน้ตบุ๊กที่ราคาค่อนๆบนหน่อยนะครับ มันก็จะดีขึ้นมาทุกอย่างทั้งน้ำหนักตัวเครื่องทั้งงานประกอบฝาพับ แล้วก็จอเองนะครับ บางทีจอเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คิดเรื่องความสว่างมันมากมาย แต่ว่าถ้าคุณมาเจอโน้ตบุ๊กที่ราคาสูงๆหน่อยก็จะเห็นว่าตัวจอเนี่ยคุณภาพดีกว่าขอบเขตสีการรองรับอะไรต่างๆ ก็กว้างมากกว่านะครับ รวมไปถึงความสว่างก็สามารถใช้งาน outdoor ได้อย่างจริงจังเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่าถ้าความสว่างคุณเปิดเยอะ ก็แปลว่ามันก็จะกินแบตมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับจะเห็นว่ามีกล้องเว็บแคมอยู่นะครับ ซึ่งกล้องเว็บแคมตัวนี้ ไม่ต้องพูดถึงมันก็ได้นะครับ ข้ามไปเลยนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีโลโก้ Predator อยู่ แล้วก็เห็นว่าจอตัวนี้ WQXGA เป็นชื่อ resolution ของ 2K แบบแนวสูงๆ 115 Hz 3 millisec NVIDIA G-Sync รองรับนะครับ แล้วตัวนี้ก็ยังคงมี NVIDIA Advanced Optimus ให้มาด้วย แปลว่ามันก็สามารถสลับโปรไฟล์อะไรต่างๆของตัวการ์ดจอสามารถใช้งานได้ดีโดยที่คุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่มปรับโปรไฟล์นะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ ปรับโปรไฟล์เข้าไปตั้งค่าได้นะว่าคุณจะใช้ปุ่มนี้ทำหน้าที่อะไร และก็จะเห็นช่องตรงนี้ไม่ใช่ลำโพงนะครับ แต่ว่าเป็นช่องที่มองลงไปแล้วเห็นฮาร์ดแวร์อยู่บางส่วน นั่นแปลว่ามันเป็นช่องที่กันอาการ heat soak นั่นเอง อุณหภูมิอะไรต่างๆ ก็จะช่วยได้บ้างพอสมควร เพราะว่าช่องนี้มันไม่ทำให้ตัวเครื่องมันแบบอมความร้อนนะครับ แล้วก็ตัว body ตรงนี้ texture คล้ายๆโลหะ แต่จริงๆเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกแบบค่อนข้างแข็งนะคุณฟังเสียงเคาะดิ มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น Nitro ก็จะเป็น feeling เคาะอย่างหนึ่ง Predator ก็เป็น feeling เคาะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตามราคาว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ อื่นๆฮะ คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด full size ซึ่งบางคนชอบหรือบางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าถ้าเป็นแบบกลางๆเนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันวางมือได้ง่ายกว่า แต่พอเป็น full size มันก็ได้ number key เข้ามาทำให้เวลาคุณทำงานเอกสารมันสบายมากกว่านะครับ layout เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่างแรกจะเห็นว่ามีการไฮไลท์สีฟ้ามา WSD ลูกศรแล้วก็ปุ่ม Predator Sense ตรงนี้นะครับ อันนี้การใช้งาน feeling จัดว่ามี tactile response ที่ดีนะครับ การกดเนี่ยไม่ได้ลึกมาก แต่ว่า tactile response เนี่ยจัดว่าโอเคเลยเวลาพิมพ์ยังคงมีความสนุกอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเห็นว่าปุ่มตัวหนอนภาษาเนี่ยมีขนาดเล็กลงมา ซึ่งบางคนไม่ได้ใช้อาจจะไม่ซีเรียส แต่ถ้าคุณใช้ก็อาจจะซีเรียสนะครับ ปุ่ม F key ด้านบนมีขนาดที่เล็กลงมาหน่อย แต่ก็ไม่ทำให้กดยากอะไรมากมายนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเห็นว่า Shift เนี่ยมีขนาดล่นเข้ามาครึ่งหนึ่งในขณะลูกศรเนี่ยกินพื้นที่เลขศูนย์เข้าไปด้วยนิดนึงเช่นเดียวกัน ตรงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามันทำให้คุณแบบกดเลขศูนย์แล้วไปกดโดนลูกศรอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวก็อาจจะปรับตัวให้มันเคยชินได้ไม่ยาก การแก้นะผมคิดว่าดีไซน์โน้ตบุ๊กอาจจะปรับตัวลูกศรลงมาตรงนี้และให้ปุ่มอื่นๆเนี่ยเป็น full size อาจจะง่ายกว่า แต่ว่าเขาอาจจะต้องการให้มันดูเรียบร้อยไม่มีอะไรยื่นออกมาว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วนปุ่ม Num Lock ด้านบนนะครับก็ถูกแทนที่โดย Predator Sense แล้วก็ขยับไปด้านข้างเป็น Num Lock เองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะ เพราะว่าเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันบ่อยอยู่แล้วนะครับ Predator Sense คืออะไรก็ซอฟต์แวร์ utility ของเครื่องเขานะครับ เวลาใช้งานคุณสามารถเข้าไปปรับโปรไฟล์ได้นะครับว่า scenario การใช้งานเนี่ยเป็น Eco เป็น Balance หรือว่าอยู่ในโหมด Gaming อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เข้าไปปรับตรงนี้ได้นะครับ Fan Control นะครับแนะนำว่าอยู่ในโหมด auto ดีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไปอยู่ในโหมด Max ต่างๆเนี่ยมันก็จะแบบเสียงดังมากๆจน ดังเลยแหละตัวนี้ Pulsar Lightning นะครับจะเป็นการปรับเอฟเฟกของพวกคีย์บอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรับเอฟเฟกแยกได้นะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ด RGB เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ในโหมดแบบค่อนข้างประหยัดพลังงานนะ ก็เลยแบบมีการปิดไฟเข้าไป แต่ว่าก็เป็น basic ของ Gaming Notebook ที่มีคีย์บอร์ดที่มันเป็นแบบมีไฟอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ หน้า Monitoring ก็ประมาณว่าดูอุณหภูมิอะไรต่างๆนะครับ นี่คือ Predator Sense คร่าวๆนะ ส่วนอื่นนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะ คีย์บอร์ดตัวนี้ถือว่าโอเคใช้งานได้ ลองมาดูที่ Touchpad กันบ้างนะครับ Touchpad หรือ Trackpad เนี่ยขนาดประมาณยุคสมัย เดี๋ยวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ Gaming Notebook อาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แต่การใช้งานก็ทำได้โอเคนะครับ มือแห้งมือเปียกสามารถใช้งานได้ทั้งคู่ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะมีคราบขึ้นเยอะหน่อยเพราะ texture เนี่ยมันดูแล้วค่อนข้างจะเงานั่นเอง นั่นแปลว่าต้องเช็ดบ่อยๆ ไม่งั้นก็จะดูสกปรกนะครับ ส่วนการกดกดได้สูงสุดประมาณตรงเนี้ยประมาณ3ส่วน4นะครับ ถ้าเกินนี้ออกแรงยังไงก็กดไม่ลงแล้วฮะ พอร์ตการเชื่อมต่อรอบเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีช่องแลนนะครับ เป็นช่องแลนแบบกิกะบิตนะ แต่ว่าการเสียบเนี่ยคุณก็ต้องง้างออกมานิดนึง แต่ว่าเวลาคุณเสียบเข้าไปจริงๆ มันก็ง้าง auto ออกมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คนที่เป็นเกมเมอร์บางทีอาจจะไม่ชอบ Wi-Fi ก็ยังคงให้พอร์ตแลนมาเป็นพอร์ต LAN killer ด้วยนะ ต่อมา USB Super Speed Type A แล้วก็ช่อง Micro SD card ใจจริงผมอยากได้เป็น full size มากกว่า เพราะว่า body มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ การเป็น full size ก็น่าจะพอเนาะ แต่ก็ไม่รู้นะไมโครก็ให้มาก็ดีกว่าไม่ให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่ามีช่อง combo หูฟังไมโครโฟนมา 3.5 ส่วนฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็จะมีช่อง USB Type A อยู่ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ไฟสถานะตัวเครื่อง USB ตรงนี้ Type A Super Speed ทั้งคู่ ตำแหน่งการวางผมรู้สึกว่ามันชิดกันไปนิดนึง เวลาคุณใช้thumb drive ที่ใหญ่เนี่ย มันก็จะเบียดช่องข้างให้สามารถแบบโดนบังมันใช้ไม่ได้ไปด้วยเลยอะไรอย่างนี้ว่ากันดีกว่านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็พวกโน้ตบุ๊กที่มันเป็นเครื่องที่ใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะมีการย้ายพอร์ตอะไรที่เราไม่ค่อยเข้าถึงเนี่ยไปไว้ด้านหลัง เพราะว่ามันเป็นการ save พื้นที่ อย่างเช่น ช่อง DC in ตรงนี้นะครับ HDMI นะฮะ แล้วก็ Thunderbolt 2 ช่องนะครับ Thunderbolt เนี้เป็น full function นะ คุณสามารถชาร์จ PD เข้าก็ได้นะครับ หรือว่า output DisplayPort ก็ได้ หรือว่าจะต่อ external graphic อะไรต่างๆ ก็ได้ เพราะว่า full function ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ เรื่อง I/O ตัวนี้ไม่มีอะไรให้ตินะครับ แต่ว่าอาจจะอยากให้มันดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ในเรื่องของ การวางตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจอยากได้แบบ SD card มาตรฐานไม่ใช่ micro SD card อย่างเงี้ยว่ากันดีกว่านะครับ แต่โดยรวมแล้วถ้าจะให้ติไหมก็ไม่ต้องติอะไรเหมือนกันครับ ส่วนลำโพงนะครับมันก็อยู่บริเวณตรงนี้ฮะคุณภาพเสียงมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับยังคงให้feeling ความเป็นเสียงโน้ตบุ๊กอยู่โดยที่เบสมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับแต่ความดังเนี่ยถือว่าดังทำได้ดีนะครับเพียงแค่ว่ามันจะดังแล้วอาจจะออกเครียดๆนิดหน่อยเวลาคุณเปิด full volume เนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงมันก็เริ่มมีการตะเบงแล้วแต่ไม่ถึงขั้นเสียงแตกนะเพียงแค่ว่าถ้าจะให้เพราะเนี่ยก็เปิดอยู่ประมาณ 50% เท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามโน้ตบุ๊กมันก็ยังคงอยู่ในขีดจำกัดของโน้ตบุ๊กนะครับภายใต้นี้คุณจะเห็นพัดลมขนาดใหญ่ 2 อันนะครับซึ่งอันนี้เป็นพัดลมที่เขาใช้เทคโนโลยีเรียกว่า AeroBlade 3D Fan Gen 5 นะครับเทคโนโลยีของเขามีใบพัดที่ค่อนข้างถี่นะครับแล้วก็รอบการทำงานอันนี้บอกกันเลยว่า 6,000 กว่ารอบนะครับจาก full load เนี่ยเสียง แบบเหมือนแบบฝนตกอ่ะผมเปิดแล้วเนี่ยกลางคืนเนี่ยไม่ต้องนอนแน่นอนนะครับถ้าคุณจะเข้าไปแอบเล่นในห้องสมุดเนี่ยไม่ได้นะครับคุมอุณหภูมิอยู่ไหมอยู่เลยนะครับแต่ว่าดังมากว่าอย่างนั้นก็ได้เลยนะครับแล้วก็ไอตัว thermal conductivity ของเขาเนี่ยไอตัวที่มันเชื่อมต่อ sink กับตัวชิปเนี่ยเขาบอกมาว่าเป็น liquid metal แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นยุคสมัยใหม่นะ liquid metal เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ซีเรียสบางคนไปถอดมาแกะเองเปลี่ยนเองก็ได้แต่บอกกันเลยนะครับว่า liquid metal เนี่ยมันจะเปลี่ยนยากกว่าตัวซิลิโคนปกติพอสมควรตัวนี้ให้มาแล้วก็ไม่ต้องไปถอดเปลี่ยนอะไรแต่อย่างใดครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันบ้างนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยนะในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับตัวนี้นะโปรเซสเซอร์เป็น Intel Core i9 1390HX นะครับ Raptor Lake 10 นาโนเมตรนะครับ 8 Performance Core 16 Efficient Core แล้วก็ thread ที่ 32 thread นะครับความเร็วสูงสุดนะตัวคูณได้ประมาณ 52 คือความเร็วที่ประมาณ 5,200 เมกะเฮิรตซ์นะครับโดยรวมนะครับหลายๆคนคิดว่าไม่ใช่ 74 มันตกรุ่นหรือเปล่า จริง ๆ แล้วนะครับจากใจผมเลยนะ Gen 13 กับ Gen 14 มันก็ Raptor Lake เหมือนกันนะครับนั่นแปลว่าคือ 14 หรือ 13 มันไม่ได้มีผลอะไรมาก คุณไปดูราคาจะดีกว่านะครับว่าราคาของตัวนี้มันถูกกันเยอะหรือเปล่า ถ้าราคามันถูกกันอยู่พอสมควร 13 อาจจะคุ้มกว่า 14 ก็ได้ เพราะว่าในเรื่องประสิทธิภาพแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ memory นะฮะเป็น DDR5 ขนาด 16 กิกนะครับซึ่งมันก็เป็น SO-DIMM 2 แถวนะนั่นหมายความว่าคุณก็สามารถอัปเกรดแรมได้นะครับคือเดิมทีเนี่ยครับมันใส่มา 16 กิก 1 แถวนะครับแต่ว่าคุณก็สามารถใส่1แถวเพื่อเป็นสาย 2 กิกได้เช่นเดียวกันนะผมคิดว่ามาขนาดนี้แล้วนะใส่เข้าไปอีก 1 แถวนะครับจะดีมากเลยนะครับหา bus ที่ 5,600 แล้วกันนะครับ หรือว่าค่า CL JEDEC อะไรต่างๆ ก็ตามนี้นะครับ ลองดูเอานะฮะ กราฟิกนะครับ ก็จะมี Intel UHD ซึ่งก็เป็น on CPU ของเขานะครับ นั่นแปลว่าพวกงานตัดต่อวิดีโอ Quick Sync อะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้สบายๆนะครับ ส่วนถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนะครับ มันก็มี GeForce RTX 4060 ซึ่งเป็น external GPU ให้มาในกรณีนี้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราต้องมาดูกำลังวัตต์นะครับ เพราะว่าการที่เป็น 4060 เนี่ย มันก็มีหลายกำลังวัตต์ใช่ไหม ตัวนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ เพราะว่ามัน 140 วัตต์ก็เป็นกราฟิก power ที่สูงนะครับสำหรับ 4060 ก็เลยไม่ต้องซีเรียสว่าอาจจะเป็นตัววัตต์ต่ำอะไรหรือเปล่า แต่ว่าประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ 4060 เนี่ยก็คือมันเป็นการ์ดจอที่มี memory ที่8 GB พอไหมก็พอนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะต้องคิดขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันดันเป็นจอ 2K ด้วยสินะ แล้ว Memory 8 GB เนี่ยกับ Full HD ปรับสุดบางเกม มันก็อาจจะยังไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ให้มองเกมที่เป็น DLSS 3 Support นะครับ พอมี DLSS 3 เข้ามาแล้วเนี่ย พวก Frame Gen อะไรต่างๆ มันสามารถช่วยได้เยอะนะครับ ในกรณีที่แบบว่าการ์ดจอเนี่ยปีน segment นั้นไม่ไหว แต่ถ้าคุณจะเล่นเกมที่ไม่ได้แบบว่ากิน Memory การ์ดจอมากเนี่ย 4060 เนี่ยยังคงสบายๆนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมที่แบบกินแรมการ์ดจอสูงๆจริงเป็นจอ 2K ด้วยเนี่ยผมคิดว่า8 กิกอาจจะยังไม่เพียงพอเท่าไหร่ครับ ทีนี้เรามาดูการทดสอบบ้างนะครับ อันนี้อย่างแรกเรามาดู Synthetic Benchmark ก่อน ก็คือในเรื่องของ 3D Mark นะ คุณสามารถเอาคะแนนตรงนี้ไปเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นได้เลย เพราะว่ามัน test มาหมดแล้วนะครับ ออกเป็นคะแนนทั้งตัว CPU GPU Memory อะไรต่างๆนะครับ ออกมาเป็นผลตรงนี้นะครับ โดยคะแนนประมาณนี้ผมสรุปได้ว่าเป็น Segment Full HD สบายหมดทุกเกม แต่ว่า 2K ก็สามารถเล่นได้ แต่อาจจะไม่ได้แบบว่าหมดทุกเกมนะครับ เล่นได้นะ เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้ปรับสุดเปิดฟีเจอร์ครบเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเกมกันนะครับ Forza Horizon 5 นะครับ เกมแรกก็ 2K พลังเพียว 77 เฟรมต่อวินาทีก็สบายๆนะครับ ต่อมา Hogwarts Legacy นะครับ อันนี้เราเปิด Real Time Racing นะที่เปิดเพราะว่ามันเปิดไหวก็เลยเปิดไม่ต้องทดสอบปิดก็ได้นะครับ แบบไม่มี DLSS นะ 2K 65 เฟรมก็ไหวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิด DLSS เข้ามาช่วยเนี่ย 130 เฟรมสบายขึ้นไปอีกครับ Cyberpunk 2077 นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ฟีเจอร์ค่อนข้างครบนะครับ แต่ว่าอันนี้เราก็ทดสอบมาดู 2 ค่านะครับ อย่างแรกคือ 2K แบบพลังเพียวนะครับ อันนี้ได้ 31 เฟรมต่อวินาที ไม่ได้เปิด frame gen ไม่ได้เปิดอะไรช่วยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิด frame gen เนี่ยแล้วก็บวกกับ RTX แบบปรับสูงสุดด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำที่ประมาณ 54 เฟรมต่อวินาที ก็ถือว่าเล่นได้ฮะเมื่อมี frame gen สาเหตุที่ไม่ทดสอบ Full HD นะครับ ถึงแม้ว่าตามสเปคของ 4060 โดยรวมแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบว่าคาบเกี่ยว Full HD กับ 2K นะครับ พอเป็นโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยมันเป็นจอ 2K มาเราก็ test 2K ตามนั้น ถ้าคุณมีจอ 2K แล้วคุณปรับไปเล่น Full HD คุณจะรู้สึกถึงคุณภาพของภาพที่แบบว่ามันอาจจะหยาบกร้านขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีจอแบบไหน คุณก็ควรจะ test ที่ native resolution นั้นๆไป ในขณะที่ถ้าเป็น desktop เนี่ยเราทดสอบให้ดูละเอียดกว่านี้เพราะว่า desktop มันขึ้นอยู่กับคุณเลือกจอตัวไหนไงแต่ถ้าตัวนี้คุณเลือกโน้ตบุ๊กตัวนี้คุณก็ได้จอที่เป็น 2K มาแบบนี้ครับ ส่วนเรื่องของ storage นะครับเขาก็ให้มาที่1 TB นะครับถามว่าเพียงพอไหมก็พอ ในระดับการเล่นเกมทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าคุณแบบว่าเก็บไฟล์ footage อะไรต่างๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่พอ แต่ไม่ซีเรียสตัวนี้มี M.2 ว่างอีกช่องหนึ่งนะ คุณก็เอา M.2 ช่องที่2เนี่ยใส่ SSD เข้าไปอะไรก็แล้วแต่คุณเลยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า1เทของเขาเนี่ยตัวเดิมที่ให้มานะ ค่า read ประมาณเกือบเกือบ7,000นะครับ ค่า write ประมาณ 5,000 กว่าๆก็เรียกได้ว่าความเร็วก็โอเค แล้วความจุก็จัดว่าโอเคเช่นกันครับ Connectivity อื่นๆนะครับ ก็จะมีชิป Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 6 นะ AX1650i นะครับ อันนี้ 160 MHz เหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่ 6E นะ แต่เอาจริงๆ 6E ก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตัว Ethernet Controller หรือว่า Port LAN นะครับ ก็จะเป็น Killer E 2600ก็เป็นมาตรฐาน Gigabit นะครับ แต่โดยรวมแล้วมันเป็น Killer เนี่ยก็แปลว่ามันเป็นชิป Ethernet และ Wi-Fi ที่ออกแบบมาสำหรับเกมเมอร์ มีฟีเจอร์สำหรับเกมเมอร์มากกว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของทาง Intel เหมือนกันก็ตามนะก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ Predator Helios Neo 16 ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบสเปคกับราคาในยุคปัจจุบันแล้วก็จัดว่าโอเคนะ ได้งบประมาณแบบประมาณ 50,000 กว่าๆเนี่ย มันเป็นอะไรที่โอเคเลย เพราะว่าคุณได้ CPU ที่อาจจะไม่ใช่ Gen 14 แต่โดยรวมแล้วมันก็แรงนะครับ เป็นตัว i9 HX นะครับ การ์ดจอ 4060 ทีนี้แรงประมาณไหน Full HD ได้ 2K ได้แต่ 2K อาจจะไม่สุดนะครับ ผมเสียดายนิดนึง เพราะว่าตัวสเปคเครื่องของเขาโดยรวมจอที่มันเป็น 2K แล้วเนี่ย อาจจะได้ 4070 ขึ้นไปเป็นอะไรที่สบายใจมากกว่า แต่ก็นะราคาแบบนี้คุณเอา 4070 มันก็กระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณว่า 2K ถ้าเป็นเกมที่มี DLSS 3 หรือว่า Frame Gen เนี่ย มันไหวสบายๆทุกเกมนะครับ มันอาจจะเป็นปัญหา concern แค่ในเรื่องของเกมเก่าๆเวลาเราไม่ได้เปิด DLSS อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีประเด็นในเรื่องของ Frame Drop บ้างในบางจังหวะ เพราะว่า Memory VRAM ที่8 GB แต่ถ้าเป็นเกมใหม่ๆ Optimize กับ DLSS มาดีแล้ว Cyberpunk หรือว่า Forza หรือว่าไม่ต้องใช้ DLSS ก็ได้นะ Forza หรือว่าจะเป็น Hogwarts Legacy หรือว่าเกมอื่นๆที่มันเปิดตัวมาสมัยใหม่ มันก็มี DLSS หมดแล้วนะครับ 4060 ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร หรือไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรให้คิดมากมายนะครับ ในเรื่องการใช้งานจริง Feeling Keyboard ดีนะครับ พอร์ตเป็น Thunderbolt 4 Full Function Charge PD ได้ก็ไม่ใช่ประเด็นอะไรให้คิดนะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องเดียวให้คิดเลยก็คือเสียงพัดลมที่ดังมากนะครับ ดังแบบกบเสียงลำโพงได้เหมือนกันแบบคุณฟังอะไรไม่รู้เรื่องอะในกรณีที่คุณแบบเปิด Full Power รอบการทำงาน 6,000 กว่าๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าการระบายความร้อนของเขาเนี่ยสามารถระบายได้อยู่จริง เพียงแค่ว่าเสียงเนี่ยมันออกมาดังพอสมควรเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็เป็นปกติวิสัยของ Gaming Notebook ขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับ โดยที่พลังการประมวลผลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการกักด้วยการ์ดจอ 140 วัตต์ ถ้าจะให้ระบายให้อยู่ก็ต้องประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้งานอื่นนะครับโน้ตบุ๊กนี้ผมแนะนำว่าคุณควรจะไปดูตัวเองนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมีในเรื่องของ feeling การสัมผัสด้วย ถ้าถามกันแค่เรื่องสเปคอะไรต่างๆ ก็อย่างที่ผมเล่าไป และ feeling การสัมผัสก็อย่างที่ผมเล่าไป แต่ยังไงก็ตามแต่ละคนอาจจะมองตรงนี้ไม่เหมือนกันให้ไปดูตัวจริงครับ